สร้างกฎระเบียบให้กับลูกให้เขาเนี่ยทำตาม แต่ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยมักจะคิดเสมอว่ากฎเหล่านี้เด็กเท่านั้นที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเมย์จะพูดถึงเรื่องของกฎระเบียบที่คุณเป็นคนสร้างขึ้นมา และคุณน่ะอย่าเป็นคนแหกกฎซะเองนะคะ ครูเมย์เชื่อค่ะว่าในบ้านเนี่ย เวลาที่คุณมีลูกเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วคุณเนี่ยก็อยากที่จะฝึกวินัยต่างๆให้กับลูกนะคะ สร้างกฎระเบียบให้กับลูกให้เขาเนี่ยทำตาม แต่ ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ย หลงลืมไปค่ะ ว่าการสร้างกฎต่างๆเนี่ยกฎที่คุณสร้างหรือตั้งกฎให้กับลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เนี่ย มักจะคิดเสมอว่ากฎเหล่านี้เด็กเท่านั้นที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ แต่จริงๆแล้วค่ะ คุณอย่าลืมนะคะ ลูกเนี่ย เขามีคุณสองคนพ่อแม่เนี่ยเป็นไอดอลแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านทุกคนเป็นไอดอลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยมองพวกคุณที่อยู่ในบ้านทุกคนค่ะ เขาสังเกตเขาทำตามพวกคุณนั่นแหละค่ะที่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆ เวลาที่คุณตั้งกฎอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ทุกคนในบ้านเนี่ยจะต้องทำตามกฎนั้นด้วย กฎนั้นเนี่ยถึงจะศักดิ์สิทธิ์ แล้วเด็กเนี่ยเขาก็จะ เคร่งครัดในกฎนั้น โดย ธรรมชาติ คุณเมย์ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณเนี่ย ตั้งกฎให้กับลูกเล็กๆของคุณ ว่าห้ามเอาขนม มากินในห้องเป็นอันขาด ถ้าคุณเนี่ยสร้างกฎนั้นให้กับเด็กเล็กๆนะคะ คุณก็อย่าเอาขนมมากินในห้องให้ลูกเห็นเด็ดขาด เพราะว่าเด็กเนี่ยเขากำลังมองคุณแล้วก็ทำตามคุณถูกไหมคะ เพราะว่าเขายังไม่มีประสบการณ์อื่น เขายังคิดด้วยตัวเองไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังเล็กมาก เขาก็จะมองผู้ใหญ่เป็นหลัก แล้วถ้าคุณตั้งกฎแต่คุณเนี่ย เอาขนมมากินในห้องซะเอง แต่คุณห้ามให้เขาเอาขนมไปกินในห้อง เด็กจะเกิดความสับสนแล้วก็จะมีคำถาม เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงจะเคยที่ลูกถามว่า เอาแล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่กินได้อะ ทำไมคุณพ่อคุณแม่เอาไปกินได้ในห้องล่ะ นั่นนะคะ เพราะว่าเขาสังเกตมองคุณ ว่าคุณน่ะทำไมทำได้แล้วทำไมเขาทำไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดคุณน่ะจะใช้แบบคำตอบแบบ ก็หนูเป็นเด็กอ่ะ พ่อแม่ทำได้ หนูทำไม่ได้ อันนี้มันก็มันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมคะ กฎต่างๆเนี่ยถ้าคุณจะตั้งให้กับลูกเนี่ยคุณต้องทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างด้วยครูเมย์เคยนะคะตั้งกฎตอนที่ลูกเล็กๆกันนะคะก็ตั้งกฎค่ะว่าห้ามทานขนมบนที่นอนเด็ดขาดบางครั้งเนี่ยเราก็หยิบขนมมานั่งบนที่นอนอ้าวลูกอยู่เราก็อุ๊ยอ๋อคุณแม่ทำผิดกฎ ไม่ดีไม่ดีเราก็ต้องแบบอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามกินบนที่นอน หรือบางทีนะคะเราอาจจะแบบลองแกล้งก็ได้นะคะแกล้งแบบเอ่อเอาเอาขนมมาถือมา จะมาแกะบนที่นอน นะคะบางทีลูกของคุณนะคะเขาจะจำกฎได้เลยเขาจะเป็นคนเตือนคุณเองว่าคุณแม่คะ ห้าม เอาขนมมาทานบนที่นอนนะคะเมื่อใดถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วเมื่อใดที่เขาเนี่ยเตือนคุณเนี่ยคุณต้องรีบหยุดทันทีเลยนี่คือการสอนที่ดีที่สุด moment นี้เป็น moment ที่แบบมีคุณค่ามากๆเลยที่ลูกของคุณเนี่ยโอ้โหจะแบบจะไม่กินขนมบนที่นอนเลยเพราะว่าเขาเป็นคนคุมกฎแล้วเขาเตือนคุณแล้วคุณก็ทำตามด้วยแล้วคุณก็ขอโทษเขาแล้วคุณก็โอ้โอเคโอเค คุณแม่ขอโทษ คุณพ่อขอโทษ เราไม่ทำแล้วแล้วก็ชื่นชมเขาเก่งมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกฎอื่นๆด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นกฎอะไรก็แล้วแต่ในบ้านคุณต้อง พยายามเมื่อคุณตั้งกฎกับเขาเนี่ยกฎนั้นจะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ต่อเมื่อหนึ่ง คุณ ทำตามด้วยปฏิบัติตามกฎนั้นด้วยทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาเห็นด้วย นะคะ แล้วก็ อันที่สองค่ะคุณจะต้อง รักษากฎนั้นเนี่ยให้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ ไม่ใช่ว่า วันนี้คุณออกกฎว่า โอเคห้ามเอาขนมมาทาน บนที่นอนอ่ะทุกคนก็เข้าใจและปฏิบัติตาม แต่วันเนี้ย คุณเกิดนึกอยากจะแบบมานอนบนเตียงดูหนังแล้วก็กินขนมไปด้วยแล้วลูกอาจจะแบบ เห็นแล้วก็เตือนคุณคุณก็บอกว่าโอเควันนี้ยกเลิกกฎก่อนวันนี้ยกเลิกก่อนค่ะไม่ต้องทำตามกฎแล้ว แล้วคุณก็ไม่สนใจคุณก็กินไป อันนั้นกฎเนี่ยไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ หมายถึงว่ากฎเนี้ยคุณไม่สามารถแบบวันนี้ตั้งกฎแล้วพรุ่งนี้ยกเลิก หรือถ้าลูกเนี่ยทำผิดกฎคุณไม่ control เขาไม่ควบคุมเขาให้เขาหยุดหรือว่าปฏิบัติตามกฎเนี่ย นะคะปล่อยปละละเลยให้เขาเนี่ยทำผิดสมมุติว่าคุณเห็นลูกเอาขนมมากินบนที่นอนตามที่กฎห้ามไว้นะคะแล้วคุณก็อาจจะยุ่งเหลือเกินแล้วก็ขี้เกียจ ห้ามลูกขี้เกียจไปไฟกับเขาหรือไป control เขาคุณกำลังงานยุ่งอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเห็นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขากินที่กินของบนที่นอนได้ แล้วก็เขาฝ่าฝืนกฎได้ ครั้งหนึ่งแล้วเขาก็รอด แล้วคุณก็ไม่ได้ว่าอะไร กฎของคุณจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว แล้วลูกคุณก็จะไม่มีวินัยในการปฏิบัติตามกฎของคุณ ในเรื่องต่อๆไป นะคะ อันนี้ครูเมย์ฝากด้วยค่ะ ถ้าเราตั้งกฎอะไร และเราอยากจะฝึกลูกในเรื่องกฎระเบียบเนี่ย เราจะต้องเข้มงวดกับกฎระเบียบนั้น และเราจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนั้น ให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างด้วยค่ะ แล้วทุกอย่างนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ครูเมย์การันตีค่ะ สวัสดีค่ะ